อยากทำงานนวดในสวีเดนนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ คุณก็แค่ติดต่อกับเจ้าของร้านนวดนั้นๆนะคะ ที่คุณคิดว่าเราสามารถเชื่อถือได้นะคะ แล้วก็ลองผิดลองถูกดูเอานะคะว่าเป็นยังไงนะคะ สปชเนาะประสบการณ์ชีวิต อยากได้ต้องสร้างเอาเองต้องหาเอาเองนะคะ จะได้รู้ว่าโดนหลอกหรือไม่โดนหลอกนะคะ จะให้คนนอกมาช่วยตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยากนะ ส่วนเอ่อเขาจะรับหรือไม่รับเนี่ยอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เพราะว่าถ้าพูดง่ายๆเราเป็นเจ้าของกิจการร้านนวดเหมือนกันนะคะ เคยที่จะทำแม่มานะคะ เคยทำเอกสารให้หนึ่งครั้งนะคะ ซึ่งเอกสารมีไม่เยอะนะคะ แต่เงื่อนไขในการเป็นนายจ้างนะคะ ที่จะต้องเสียภาษีให้กับทางรัฐบาลหรือว่าทางเทศบาลหรือว่าทาง skatt ที่สวีเดนเรียกนะเขาเรียกทาง skatt นะคะ มันเยอะค่ะ ขั้นแรกเลยนะคะ ต้องเสียเงินให้กับลูกจ้างนะคะ ดีไม่ดีต้องเสียค่าที่พักให้เขาด้วยค่ะ ค่าน้ำค่าไฟค่ากิน บางทีต้องออกให้เขาก่อนด้วยนะคะ แล้วแต่โปรโมชั่นของร้านนะคะ ว่าคุณจะ support พนักงานของคุณได้มากน้อยเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับกิจการของเอ่อและธุรกิจนั้นๆด้วยนะคะ ว่าคุณมีรายได้รายรับเข้าร้านเท่าเท่าไหร่นะคะ ที่คุณจะสามารถเอาเงินนั้นๆนะคะ ไป support ลูกจ้างของคุณได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือภาษีนายจ้างนะคะ ที่สวีเดนก็มีนะคะเขาเรียกว่าประกันสังคมนั่นแหละค่ะ แต่เป็นประกันสังคมที่นายจ้างเนี่ยเสียให้ลูกจ้าง ไม่รู้จำไม่ได้ว่าเมืองไทยเสียให้เท่าไหร่แล้วนะคะ แต่ที่สวีเดนนะคะเขาเรียกว่าภาษีนายจ้างนะคะ ต่อลูกจ้างหนึ่งคนนะคะ เสีย สามสิบสี่จุดศูนย์สี่ หรือจุดศูนย์เท่าไหร่เนี่ยประมาณนี้นะคะ เปอร์เซ็นต์ของรายรับของรายได้ของลูกจ้างหนึ่งคนนะคะ ที่จะต้องเสียบวกเพิ่มเข้าไปนะคะ ซึ่งนั่นก็คือภาระแล้วก็เป็นค่าใช้จ่ายของทางนายจ้างนะคะ ที่นายจ้างจะต้องเสียให้กับทางรัฐบาลนะคะ หรือว่าทางเทศบาลนะคะ ฉะนั้นนะคะ ส่วนมากเจ้าของกิจการร้านนวดนะคะ จะจ้างคนไทยในสวีเดนเท่านั้นนะคะ ที่ทำงาน เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงเนาะ ถ้ารับคนจากไทยเข้ามานะคะ ขอบคุณที่รับฟังจนจบนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามดีๆ แล้วก็กำลังใจดีๆ ที่ทุกท่านให้มาเสมอมานะคะ ถ้าอยากสอบถามเรื่องอะไรเพิ่มเติมก็เขียนลงมาในคอมเมนต์ได้นะคะ จะได้ทำแล้วก็จะได้บอกกับเพื่อนๆคนอื่นด้วยค่ะ เป็นความรู้ให้เขาเป็นวิทยาทานให้เขา ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ